ไก่ชน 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 ไม่ใช่ไก่ระยองนะ ไก่ชน สวย อันนั้นเสียงดี เสียงดี เสียงเจ้าเจ้าไปไหนแล้วล่ะ เออ เอ้า เป้า อ๋อ ทางนี้ก็ได้ อ๋อ ที่เขา เป็นรอบแม่ตรงนี้ก็เข้าได้นะ เดิน ไก่ อ๋อ ทำความสะอาดกับให้อาหาร
ครับผม
เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
ฮะ
เขาเรียกอะไรคะเนี่ย
ไก่ชิงช้าสวรรค์
ไก่ชิงช้าสวรรค์
ครับผม
พี่ว่าไม่เคยเห็นในคลิปหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ที่ว่ามีลุงคนนึงเขาอธิบายว่าเขาเคยทำแบบเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับลุงเตี้ยนะครับลุงสุชนนะครับ
ตรง ใช่ไหม ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ไก่ชิงช้า
ว่าออกข่าวบ่อยเหมือนกัน
ใช่ใช่
ครับ
พี่เคยเห็นในคลิป
นี่แกเพิ่งไปรับรางวัลกับ พระเทพมา
โอ้
นี่ก็น่าจะไปอีกรอบแล้วมีพวกคณะกรรมการมาตรวจแล้วจาก70กว่าจังหวัดนี้ตอนนี้เหลือสองจังหวัดก็ที่ใต้
ที่ชิงกันอยู่ใช่ไหม
ครับที่ใต้แล้วก็ที่นี่แล้วเห็น
อ๋อ
เพิ่งมาได้ประมาณ2-3 วันนะ
อืม
มาขอมาดูเดินดูเดินอะไร
พี่ว่าพี่เคยเห็นแกบอกว่าไม่มีใครทำแบบนี้ <laughs> ผมทำแบบนี้อะไรสักอย่างนี่แหละ
น่าจะ เดือนหน้าน่าจะรู้ผลนะเห็นใช่ไหม
อืม
ถ้าชนะก็ได้เข้าไปรับรางวัลกับประเทศ
อ๋อ อ๋อมีไข่ด้วย <laughs> วิธีให้อาหาร ทำความสะอาด
ก็ล้าง ล้างแล้วมันก็
ต้องล้างทุกวันไหมคะเนี่ย
ล้างทุกวันครับล้างเช้าเย็นเลย
อ๋อเช้าเย็นเลย
ครับเพราะว่า มันจะไม่งั้นมันจะ เป็นก้อนๆมันจะไม่
อืม
แล้วถ้าล้างแล้วมันก็ลงเป็นไปในบ่อท่อแก๊สนะ
อืม
มีแก๊ส
ก็ให้ปลากินอีกทีหนึ่ง
แต่อันนี้เป็นต่อไปตรงไปท่อแก๊สเลย นี่ลงไปท่อแก๊ส
อ๋อ
ครับ
อ๋อใช้ขี้ไก่เป็น ไปหมักเป็นในบ่อแก๊สเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้หุงต้มเลยปะ
ได้เลยครับนะครับ
อ๋อ
ท่อตัวแก๊สจะอยู่จุดก็ติดครับ
อ๋อ
แต่ว่านี้แกไม่ได้ต่อเข้าไปที่บ้านอันนี้คือว่าแกจะทำเป็นสาธิตให้แบบคนมา
อืม
ให้คนที่มาชมมาดูอะไร
สาธิต
แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ไหม
แบบเวลาแบบมีคนมาแบบผมเนี้ยมาเวลาแบบมาอยู่มาฝึก
อืม อืม
มาดูแกอะไรเงี้ย
อืมอ๋อนี่ก็มาฝึกเหมือนกันใช่ไหม
ก็ ครับ ก็จะใช้เตาแก๊สต้ม มี
อ๋อ
นี่ก็เพิ่งไปคนหนึ่งเวลาแกจะต้มแกจะกินข้าวแกจะอะไรแกเป็นมะเร็งเงี้ย
อืม อ๋อ
แบบกินแบบพวก กินได้น้อยมากครับ
อืม
แกมาอยู่นี้แกอยู่ได้ เวลาแกหุงต้มอะไรแกก็ใช้เตาแก๊ส
เตาแก๊สที่จากขี้ไก่เนี่ยนะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดเลย
นี่แกเพิ่งกลับไปว่าลูกแก